บอกช่างแต่งหน้าแล้วว่าวันนี้ทำยังไงก็ได้ให้แม่สวย ไง
คือจริงๆไม่ได้เน้นถ่ายแม่เท่าไหร่นะ เห็นแม่อยู่ประมาณแบบครึ่งหน้า แต่ว่าก็อยากสวยนานๆทีเออ
เหรอ วันนี้ถ่ายกี่เซตเนี่ย
คือของลูกอะมีประมาณเจ็ดเซต
ไงลูก
อ๋ออร่อยเลยค่ะ
โอ้ยสบายเลย หล่อเลยค่ะวันนี้ฮัลโหลกันเองจ้ะแล้วนี่ชื่ออะไรพร้อม พร้อมเอง
น้องเอ ง
พร้อมเองแล้วนี่ใครนี่ใคร แล้วนี่ใคร
น้องอะไร
น้องพาวันนี้อยู่ครบกันสี่คนพ่อแม่ลูกเลย
เออ
นะครับก็แต่งตัวกันอย่างนี้อยู่แล้วก็คือจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินจงกรมนะครับ
ไม่ใช่
คนละแบบอ่าวันนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปน้องพราว
เออ ถ่ายรูปเบบี
เขาโฟกัสอยู่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนเจ้าพร้อมเกิดเนี่ย ใช่ไหม <laughs> เราไม่ได้ถ่ายรูปที่เป็นแบบเบบีอ่ะเนื่องจากว่าช่วงนั้นมันก็โควิดเนาะครั้งนี้ก็เลยรวบยอดเลยเดี๋ยวถ่ายน้องพราวแล้วก็เลยถ่ายกันทั้งครอบครัวเลยนะก็คือบอกช่างแต่งหน้าแล้วว่าวันนี้ ทำยังไงก็ได้ให้แม่สวย ไง
คือจริงๆไม่ได้เน้นถ่ายแม่เท่าไหร่นะ เห็นแม่อยู่ประมาณแบบครึ่งหน้า แต่ว่าก็อยากสวยนานๆทีเออ
เหรอ
วันนี้จะเน้นน้องพราวเป็นหลักเพราะว่าเขายังเบบีอยู่ยังจับท่าโน่นนี่นั่นได้แบบดี
ใช่ไหม โอ้ยิ้ม
ส่วนพี่พร้อมจะให้ความร่วมมือไหมครับ
ให้ไหมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้ลิปมันช่วงนี้อยากได้ลิปมัน
Yes ไหม <laughs> เห็นป๊าป๊าทา
ให้ยิ้มแล้วให้ลิปมันโอเคไหม
เห็นป๊าป๊าทายิ้มสิยิ้มหวานสิ
โอเคไหม ยิ้มแล้วให้ลิปมัน
ยิ้มหวาน
ยิ้ม
เย้ เก่งมาก โอเค
โอเคอ่ะถ้างั้นระหว่างเซตเดี๋ยวให้เจ้าพราวกินนมก่อนไหมเดี๋ยวป้า
ใช่เดี๋ยวป๊าไปป้อนนะ
ให้นมเองนะครับแล้วเดี๋ยวให้เขานอนพักก่อนก็ได้ให้นมให้นมเองหรือพร้อมจะให้นมไหม
โอเคค่ะ พร้อมจะให้นมเหรอ พร้อมจะให้นมน้องเหรอ
เออ
โอเค
แล้วเดี๋ยวดูรูปแล้วกันน่ารักแน่ๆบอกเลยนะจ๊ะ อ่ะมานี่ป้ามีเบาะพร้อมแล้วเอาพรีมิโอพร้อมแล้ว มามะ
เอ้ยหิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ
ป๊าป๊าทำให้สบายเลย
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าป้อนนะ
ครับวางเลยจ้า
อ่า
อืม โอ้คนสวย
ที่สุดที่สุด
อ่าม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 า นี่
อืมเอาเดี๋ยวหาเต้าหาเต้า
อ่ะเอออ่ะงางางาปลาป้อนนมไหมปลาป้อนนมไหม เออมามา มีเบาะแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่า สำหรับคนที่ไม่ชินนะเนาะบางทีเข้าเต้าหรือว่าให้ขวดนมก็ได้หมดเลยอันเนี้ยองศาเขาพอดีกับเด็กแรกเกิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยเนาะพร้อมก็ใช้อันนี้ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
เออ
ใช้ตั้งแต่ตอนท้องเลย
อ
สะดวกืสุดๆ
ม
ยิ่งแบบคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่แบบยังอุ้มไม่เป็นตอนเด็กเบบีคือเขาคออ่อน ใช้นี่คือสะดวกสุดๆเลยค่ะ
วันนี้ถ่ายกี่เซตเนี่ย
คือของลูกอะมีประมาณเจ็ดเซต ซึ่งจะมีเราเราร่วมอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซตเท่านั้น
นี่คืออุตส่าห์บอกให้เราแต่งตัวนี่นานๆผมจะแต่งตัวทีนะพูดเลย
เดี๋ยวดูก่อน นี่เหรอ นี่แต่งแล้วใช่ไหม
เธอกำลังบูลลี่เรานะเราฟ้องเธอได้นะ
พักก่อน เดี๋ยวเจ็ดเซตนี้บอกเลยว่าน่ารักทุกเซต เดี๋ยวไว้คอยดูรูปภาพแล้วกันนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน
ไงลูก
อ๋อ
โอ้ยสบายเลย
อร่อยเลยค่ะ
อีพ่อก็สบายเลยใช้เบาะอันนี้
เออสะดวกจริง
โอ้ยอิ่มแล้วสาวน้อย
อิ่มแล้วเดี๋ยวเลิกกันนะคะ
ถ้างั้นให้เขาเลิกก่อนเนาะ
เดี๋ยวเลิกกันนะคะ
เออโอ
เลอไหมเบิร์บ
้
เบิ
เอ้ยนี่ไง
ร์บ
เออ เออ
<laughs>
เออง่ายเลยองศาเขาพอดีเลยเนาะ
ใช
อืม่เอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวให้พร้อมอ่ะเขาไปอยู่กับเซตก่อนไหมเขาจะได้ชินเซตไม่งั้นเดี๋ยวเขางอแงเจอคนแปลกหน้า
เออ ถูกไปเลย
งั้นพาวนอนก่อนไหม
เบบี้พาวนอนค่ะ
ป๊าป๊าพานอนไปบีจัดที่นอนหน่อยไป
อืม นี่หมอนนี้ก็คือสะดวกสบายสุดๆนะคะ หมอนของแบรนด์ Alprinio ซึ่งนี่เขาจะมีบอกเลยว่า step หนึ่ง step สอง step สาม แล้วก็บอกช่วงอายุด้วยอย่างเงี้ยศูนย์ถึงสามเดือนสี่ถึงสิบสองเดือน แล้วก็ สิบสามถึงสามสิบหกเดือน แล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลย
อืมคนสวยอันนี้หันไอ้ที่แรกเกิดถึงสามเดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
เบ้
อ่าเดี๋ยวหลับ
เดี๋ยวป๊าป๊ากล่อมนอน
ก่อนนะคะ
โอเค เอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวบีไปดูพร้อมอะไรก่อนก็ได้เดี๋ยวกันดูพราวแล้วตามไป
โอเคค่ะ
นะโอเคไป
ไป เออดูดิดูยิ้มยิ้มใหญ่
เด็บเด็บเด็บ
น้องไปไหนอะคะลูก
พี่พร้อมน้องพราวอยู่ไหน
น้องไปไหนอะคะ น้องพราวไปไหนคะ
คันหก
สิงโปมีสโพเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใช่ไหมคะ
เจมโบหนึ่งเบอร์สอง
ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ อารมณ์ดี
เอาลูกไหนดีคะ
อ่า
ไปลูก ไปถ่ายรูปสวยๆกัน สวยไหม สวย สวย ได้พ่อแหละ มาเราถ่ายกันที่ Playhouse นะครับซึ่ง ก็จะเป็นของเจ้าพาวเจ้าพร้อม โอ้ยของเต็มเลย สวัสดีครับอ่ะพร้อม
มาถึงก็พุ่งหาน้องพราวกันเลย แล้ว headband คุณพลอยมีไหม มีหมวก
จับน้องเบาๆไหม
เออจริงๆมีแต่ว่าเอาเอาของพี่ก็ได้ขาวๆพร้อมไหมคะพาวต้องถามว่าพร้อมไหมคะพาว
แล้วแม่บอกลูกหรือยังว่าทำอะไร
ถ่ายรูปค่ะลูกเดี๋ยวจะได้เก็บไว้ดูตอนโตนะคะ หาวหาวหาว
อันนี้เอากี่คนก่อนนะสี่คนก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวถ่ายรวมก่อน
เอาความเป็นหลักได้เลย
โทษนะครับผมทั้งคู่ถอยหลังลงนิดนึงครับโอเคพอครับ
อุ้ย สามสองหนึ่ง
โอเคครับ
เยอะแล้วนะ
มองกล้องนะครับผมหนึ่งสองสามพี่พร้อมครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไหนนะกระต่ายพี่พร้อมอยู่ไหนแล้วนะ พี่หอม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอ๊มองกล้องค้างไว้ก่อนนะครับหนึ่งสองสาม ดูนะครับ
เอ๋
พี่อ้อมเก็บครับน้องพลอยหน่อยนิดนึงขอแก้นิดนึงครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะน้องพร้อมบอกว่าอย่าพึ่งค่ะ
รับไหมคะ รับไปนะสาม สอง
วาบหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน มองค้อนเลยนะ
อีกภาพหนึ่งครับอีกภาพหนึ่ง โอเคครับโทษนะครับเดี๋ยวคุณการยืนตรงเลยดีกว่า
ครับ
เจ๊
อีกภาพหนึ่งนะ
เอ๊ะ เจ๊
จ้า เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มองใครดี
นิ่งไว้เลย
มองใครดี เออน้องข่าวยิ้มยิ้ม กระต่ายอ่ะถึงไหมมองไหม
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
ยิ้มก่อนยิ้มให้ก่อน
ขยับหน้าน้องพาวนิดนึงพี่อ้อม
ส่งจุ๊บให้พี่หนึ่งก่อน
ขอบคุณครับทำไง ครับปลาให้โอเค
เย้น้องพังเก่งจังเลย ยิ้มหวานเลยค่ะนี้ ยิ้มหวานได้ยิ้มหวานเต็มพร้อมค่ะยิ้มมา
ลิมันทางไงลิมัน ลิมันทางไง
ไหนยิ้มหวานทำไงลูกยิ้มหวานทำไง ยิ้มหวานทำไง ยิ้มหวานให้ให้
ให้ป๊าป๊าไป
โอเคได้เซตเดียว ถ้าทางเหลืออีกหลายเซตเอาไปดูคลิปหน้าแล้วกันเอาลูกครอบครัวไปก่อนต่อไปจะเป็นพราวล้วนๆละให้มามาดูพราวละ โอเค โอเคโอเคให้ให้ลิปมันติดลิปมันป่ะ โอเค ขอบคุณครับก่อน จุ๊บจุ๊บกล้องก่อนจุ๊บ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 กล้องก่อน ส่งจุ๊บส่งจุ๊บให้กล้องก่อน ส่งจุ๊บให้กล้องก่อน bye bye กล้องอ่ะ bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องโอเคบอกไปแล้วนะบอกเขาสิ บอกเขาไปแล้วนะ ไปแล้วนะโอเคไปครับ